ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้ไอซ์จะมารีวิวรถ Toyota New Vios 1.5G ตัว Top Minor Change ปี 2012 สีเทาคันนี้เลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะคะคุณผู้ชม สำหรับยางนะคะ เป็นยางใหม่และพร้อมใช้งานเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไอซ์จะพาไปดูด้านในของ New Vios คันนี้นะคะ ว่าด้านในสภาพเป็นยังไงนะคะ คุณผู้ชมดูค่ะเบาะเป็นเบาะหนังและพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะโอ้โหสภาพใหม่สุดๆไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะการใช้งานสำหรับ New Vios คันนี้นะคะ ใช้งานไปแค่ 75,427 กิโลค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ Toyota New Vios 1.5G ตัว Top Minor Change ปี 2012 สีเทา เป็นรถที่ใช้น้อย เป็นรถที่สภาพดีคุณผู้ชมคะราคาให้ดีนะคะราคาอยู่ที่ 279,000 บาทค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมว่าราคานี้คุ้มกับสภาพที่ได้ไปเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจที่ช่องทางรายละเอียดการติดต่อให้ด้านล่างคลิปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ